สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ กะพาพี่น้องมาไฮ่มานานะครับ พี่น้อง กะข้าวใกล้สิพอเกี่ยวแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เป่งน้ำนะครับ กะมาไล่เป่งน้ำนะครับผม ไล่เป่งน้ำออกจากข้าวนะครับผม เพื่อที่ยามเกี่ยวจะนะครับ บ่มีตม บ่มีหยัง บ่มีโคลนเนาะนะครับ กะการเป่งน้ำนี่นะครับผม กะสิได้สองอย่างนะครับ ได้น้ำออกจากข้าวแล้วกะได้ปลาเข้าไซนะครับ เป่งน้ำไปพร้อมนะครับ พี่น้อง นี่กะนะครับ ใส่ไซไปพร้อมพี่น้อง ใส่ไซไปพร้อมนะครับผม เพราะว่าในนานี่ปลาก็ยังหลายอยู่นะครับผม นี่ก็มีนะครับพี่น้อง นี่ไอ้ปลากำลังจ่ออยู่หน้าไซนี่นะครับผม แต่ว่าเห็นคนอยู่ปลาก็เลยบ่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลยสิใส่ไซดักไว้นะครับผม เป่งน้ำแล้วกะใส่ไซดักไว้นะครับผม เพื่อที่จะได้ปลาที่ยังเหลืออยู่ในนาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกนะครับ มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ